ครับตอนนี้ มาฉันเพลที่แพนะครับ เจ้าวาด นำโดยพระอาจารย์ มหาพัชรพลเจ้าวาดวัด วชิรธรรมวาส ท่านพาภิกษุสงฆ์และสามเณร มาฉลองศรัทธา โยมนะครับมาเลี้ยงเพลที่ แพริมน้ำคลองหลวงแพ่งแล้ววันนี้ก็วันดีฮะฝนตกด้วย อ่าฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับ เราดูธรรมชาติครับ อ่าฝนตกนะ อยากจะเชิญชวนฮะพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่านเลย ใครที่อยากจะอ่า มาร่วมทำบุญนะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่วัดวชิรธรรมวาส ที่ ขุมทองนะครับลาดกระบัง อ่า นี่ก็คือท่านเจ้าวาดนะครับ และพื้นที่ด้านหลังก็จะเป็นอุโบสถที่หลังใหญ่นะฮะที่เรากำลังสร้าง นี่ก็จะเป็นสาธุชนนะฮะผู้มีบุญนะฮะ ที่มาร่วมทำบุญถวายเพลแด่ วัดวชิรธรรมวาสนะครับ อันนี้เป็นแพนะครับที่เรามีโครงการที่จะทำตลาดน้ำ มีอส นะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นพระอุโบสถ นะครับพระอุโบสถที่หลังใหญ่ อ่า
อส ทานได้เลยจะได้ไปทำงานต่อเอาก่อนหยิบทานเลยอสดูแลตัวเองแล้วไปทำงานต่อได้เลย
นะ
ไม่ต้องคอยอสทานแล้วไปเลย
บรรยากาศดีจริงๆครับวันนี้ บรรยากาศดีมากเลย แล้วน้ำขึ้นด้วยครับ น้ำขึ้นมาก ครับ เดี๋ยวน้ำขึ้นแล้วน้ำเชี่ยวฮะ นะฮะ
อสมีข้าวกล่อง
เรียนเชิญนะครับพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่านนะฮะ
อสมีข้าวกล่องมีข้าวกล่องเลย
อ่าใครอยากจะมาเที่ยวชมธรรมชาติและมาทำบุญกับ อ่าภิกษุสงฆ์สามเณรที่วัดวชิรธรรมวาสเรียนเชิญนะครับมาร่วมสร้างอุโบสถด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ